ต้มถั่วขอค่ะ นี่ ใส่ในหม้อเลย เอาน้ำใส่หลายก็นี่เนาะ
ไปใส่อีกตัว
เดี๋ยวน้ำบ่ท่วมมันจะบ่เปื่อยดีนะ ใส่เกลือเบิ่งแม่เขียน <laughs> เกลือพุ่นเด้เพิ่น เพิ่นย้านลูกว่าน้ำตาลแต่
เขียนชื่อไป
ย้านลูกว่าเป็นน้ำตาลแต่ เพิ่มความนัวค่ะ
แล้วมันก็ปลูกคือกันเนาะก็เขียนไว้ตัว
<laughs> ปลุกขึ้นน้ำตาล
คุณเขียนน้ำไป
เพื่อความปลอดภัย
มันเขียนน้ำไหมเอา ไม่แบบได้ครับกันนะ
ไปต้มกัน เดี๋ยวออกแล้ว ต้มใส่ถ่าน ถ่านพร้อมแล้ว ครับ อือหือ เติมฟืนเติมฟืน วิ งวยซะ รอติดตามนะคะ อู้ ใส่น้ำหลายๆค่ะเขาจะได้เปื่อยๆเนาะ ต้องรออีก เอาเปื่อยๆเลย ที่ได้เนื้อละมุนละมุน